ทริปขึ้นเชียงใหม่5วัน4คืนที่โคตรมัน เจอแต่ฝนที่เดาใจไม่ได้ ใส่เสื้อกันฝนทีไรฝนหยุดทุกที แถมคืนแรกยังเกือบหลง แต่โชคดีมีคนพื้นที่แนะนำทาง ไม่งั้นงานงอกไปทางเปลี่ยวกว่านี้แน่นอน กว่าจะถึงอุทยานก็เล่นเอาซะมืดมองไม่เห็นอะไรเลย พอไปถึงเชียงใหม่น้ำท่วมเกือบถึงถนนในอุทยาน เพราะช่วงนั้นพายุเข้าพอดี แถมขากลับยังต้องผ่านเส้นทางลีเถื่อนตอนมืดที่ฝนเพิ่งตกไป ไม่มีไฟ แล้วหมอกก็ยังลงจัดอีกต่างหาก
ช่วยด้วยมีคนเสียสติ หนาวมากหนาวจะเสียสติ ออลงออล่ามันจ้อมันจ้อ น้ำมากไว้จ้าจริงจ้า
วันนี้เราก็จะเดินทางไปที่จังหวัดเชียงใหม่กันนะครับ แต่ก่อนออกเดินทางเนี่ยก็ต้องมารัดกล่องกันก่อน วันนี้เราก็ได้สายรัดก๊อกแก๊กมาใหม่ ซึ่งมันค่อนข้างยาวมากเลยทีเดียว เราก็เลยต้องตัดออกนะครับ เพราะไม่อย่างนั้นตอนรัดหรือว่าตอนถอดเนี่ยมันจะยุ่งยาก ตัดเสร็จก็ต้องมาลนไฟไม่ให้เชือกลุ่ย แล้วก็ทำอย่างนี้เหมือนกันทั้งสองข้าง จากนั้นเนี่ยก็เริ่มรัดได้เลย จัดของเสร็จแล้วก็ได้เวลาออกเดินทาง คืนแรกเราจะไปพักที่อุทยานแห่งชาติแม่วงจังหวัดกำแพงเพชร ซึ่งก็ถือเป็นแผนคร่าวๆอะนะ เพราะว่าทริปนี้เราไม่ได้เตรียมเต็นท์ไป
ตอนนี้เวลาเที่ยง 23 นะครับ อยู่ที่พนมทวนจังหวัดกาญจนบุรีแล้ว
กินข้าวดีกว่า
เอาไม่กินส้มตำ
ส้มตำ
ฮะ ถ้าขี่รถมาหิวๆแล้วมีร้านส้มตำอยู่ ยิ่งมีไก่ย่างด้วยนะ เป็นไปไม่ได้เลยที่เราจะไม่แวะ ขนาดว่าอยู่คนละฝั่งยังต้องยูเทิร์นกลับมากิน ถึงแม้ไก่ย่างจะหอมแต่เราก็สั่งคอหมูย่างกัน เพราะว่าน่ากินมาก ถ้าให้สั่ง2อย่างเลยกลัวจะกินไม่หมด เพราะว่าบนโต๊ะตอนนี้มีหลายอย่างแล้ว กินส้มตำกันจนอิ่มแล้วก็เริ่มออกเดินทางกันต่อเลย จนมาถึงที่ด่านช้างจังหวัดสุพรรณบุรี มาตอนเย็นใกล้มืดว่าสวยแล้ว มาตอนกลางวันเนี่ยสวยกว่าเยอะเลย
ตอนนี้เวลา 3 โมงยินดีต้อนรับเข้าสู่จังหวัดอุทัยธานีนะครับ แล้วก็ข้างหน้ามุ่งหน้าเข้าหาฝนเนี่ยมองไกลๆก็เห็นเลยครับว่าฝนตกแล้วฟ้ามืดเลย
เราสองคนเห็นท่าไม่ค่อยดีแล้วก็จอดรถใส่เสื้อกันฝนกันเลย ดูจากสถานการณ์แล้วตกแน่ๆ เพราะลมแรงมาก และที่สำคัญข้างหน้ามืดครึ้ม
Go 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 go
ใส่เสื้อกันฝนเสร็จก็ได้เวลามุ่งหน้าตรงเข้าสู่พายุ ขี่มาไม่นานเกินรอก็เจอฝนจริงๆ และก็แรงมากด้วย ขี่มาได้ประมาณครึ่งชั่วโมงฝนก็หยุดถนนแห้งกริบ ก็เลยรูดซิปเสื้อกันฝนลงมาหน่อยเพราะว่าค่อนข้างร้อนเลย แต่ว่ามองไปข้างหน้าเนี่ยอ้าวมืดครึ้มอีกแล้ว ไม่รู้ว่าจะตกหรือเปล่า ตกไม่ตกไม่รู้แต่วิวข้างทางโคตรสวย
ตอนนี้อยู่แถวอุทัยธานีแล้วนะครับ เดี๋ยวจะเปลี่ยนเสื้อฝนก่อน
อันนี้ผมก็ต้องเปลี่ยนเสื้อกันฝนคนเดียวนะครับ เพราะไกด์บอกว่าไม่ร้อน แล้วก็กลัวฝนตกอีก ซึ่งก็ต้องบอกว่าตกอีกจริงๆนะครับ แต่ว่าตกไม่แรงมาก พอเดินทางมาถนนที่มีต้นไม้เยอะๆเนี่ยต้องบอกว่าโคตรเย็นโคตรหนาวเลย เพราะตอนนี้ฝนตกลงมาเบาๆ แต่ก็ต้องทนเอาไว้เพราะว่าถอดเสื้อกันฝนแล้วขี้เกียจจอดใส่ พอจอดเติมน้ำมันเท่านั้นแหละไกด์แทบไม่ไหว ของีบข้างกล่องแป๊บนึง
ซื้อเสบียงตุนไว้ไปอุทยานนะครับ เยอะแยะเลย
ใช่ วันนี้มีเตาแก๊สชิวๆ
ใช่
แต่ไม่มีกระทะ
แล้วต้มยังไงล่ะครับเนี่ย
อาจจะดูว่า กะลาหรืออะไรเงี้ย
เราก็ได้แวะปั๊มเข้าห้องน้ำซื้อมาม่าตุนไว้หน่อยเพื่อดึกๆเนี่ยจะหิว มีแก๊สมีเตาเรียบร้อย แต่ปัญหาคือเราไม่มีกระทะ ก็เลยคิดกันว่าเดี๋ยวค่อยไปหาอะไรก็ได้ที่ต้มน้ำได้ แต่ถึงเราจะมีมาม่าแล้วเราก็ไปหาอะไรกิน เพื่อตอนดึกๆจะได้ไม่ต้องหิว กินเสร็จก็ลุยออกเดินทางกันต่อเลย ขี่มาเรื่อยๆระหว่างทางก็เจอร้านขายของชำ มองไปในร้านใหญ่มากน่าจะมีพวกกระมังหม้อไห ก็เลยแวะเข้าไปดูเผื่อได้หม้อมาต้มน้ำ
16 เซน
50 บาท
กำลังดี บางๆร้อนไว
พอโดนความร้อนได้อะไรได้ โอ้ใหญ่ไปมีหูมันเก็บยากอย่างนี้อะไรดีแล้วเก็บง่ายด้วย
เฮ้ยดีใจว่ะได้อันนี้แล้วอะตอนแรกจะซื้อมาม่าเผ็ดเกาหลีแต่ทีเนี้ย คือมันไม่มีชามเว้ย
เออใช่
แต่ลืมไปว่าถ้ามีหม้อกินในหม้อได้ไง
เออใช่ใช่
ไม่เป็นไรนะเอาไว้พรุ่งนี้ได้
ระหว่างที่เราทายาแก้ปวดเมื่อยอยู่นะครับก็มีคุณน้านะครับถามว่าเราจะไปไหนเราก็บอกว่าจะไปอุทยานแห่งชาติแม่วงคุณน้าก็เลยแนะนำทางให้นะฮะ
ไปทางไหนจ๊ะทางนู้นหรือทางนี้
อ๋อทางนี้ก็ออกได้แต่มันก็จะอ้อมไปนู่นเหมือนกันทางนี้มันยิงตรงไปแต่ทางนี้มันลัดมันจะเป็นเหมือนกับทางผ่านหมู่บ้านอะทางนี้เปี่ยว
ไปง่าย
มันจะไม่ค่อยมีบ้านคนมันจะมีช่วงที่มีบ้านคนอะก็มีบ้านคนถ้าช่วงไม่มีบ้านคนมันก็จะไม่มีบ้านคนเลยมันก็ตรงไปอย่างเดียวเลยแต่ทางนู้นมันจะเป็นแบบเหมือนกับทางหลักอย่างนี้เลย
อ๋อ อ่า
มีไฟ
อ๋อ
ใช่มันจะมีไฟประจำทางอย่างนี้เลย
งั้นไปทางนู้น
ป่ะ
พร้อมไหม
พอมากชาร์จพลังเต็มเปียพลัง
ดีนะ ดีนะที่แวะ
ได้ยาคนดอยเสด็จพังพรแล้วมีพลัง
อืม <laughs> ทีหลังไม่ต้องใช้แล้วนะถ้าเป็นอย่างเงี้ย พอออกเดินทางมาก็เป็นอย่างที่นาเขาบอกเลยนะครับแต่ว่าบางช่วงเนี่ยก็ไม่มีไฟ ถึงแล้วงง
เออถึงแล้วเฉยเลย
ถึงแล้วงง
มากางเต็นท์ค่ะแต่หนูไม่ได้เอาเต็นท์มา
สรุปก็คือคืนนี้เราไม่ได้นอนที่อุทยานกันนะครับเพราะว่าเจ้าหน้าที่ในอุทยานกลับบ้านหมดแล้วคืนนี้เราสองคนก็เลยไปนอนโรงแรมกัน ตื่นเช้ามาก็ลุยไปที่อุทยานแห่งชาติแม่วงกันเลยแล้วบรรยากาศตอนเช้าก็แตกต่างจากตอนกลางคืนอย่างมากพอมาถึงทางเข้าอุทยานก็จ่ายค่าบริการแล้วก็เข้าไปข้างในกันเลย ชอบคืนได้ยินชากาแฟไม่ได้ เวลาจะได้กินชากาแฟเนี่ยก็จะดีใจเป็นพิเศษพอสั่งเสร็จก็ไปตามล่าหาตราประทับกันเลยแล้วเราก็ได้ตราประทับแล้วก็ลายเซ็นลายแรกนะครับและพี่เจ้าหน้าที่ก็แนะนำสถานที่ท่องเที่ยวในอุทยานด้วยนะครับจากนั้นก็หาลายเซ็นลายอื่นๆต่อเลยและลายเซ็นนี้ก็เป็นลายเซ็นที่หายากมากเพราะเป็นลายเซ็นที่มากับรถสายตรวจนะครับนานๆจะเข้ามาทีและเราก็ได้หลายลายเซ็นเลยแต่ว่ายังไม่ครบนะครับเหมือนจะขาดกวางไปลายเซ็นหนึ่ง
ตะไคร้ของแท้มันกัดข้อศอกหนูแล้ว
<laughs> ซื้อมาอย่างน้อยก็ได้ใช้ว่ะ
เขาฉีดทั่วแหละทีเนี้ย
กันยุงได้
กินเหมือนยากันยุงเลยทุกคนตอนเนี้ยตัวหนูเขามีออร่า ยุงจะไม่กล้าใกล้เขาในรัศมี1 กิโล เฮ้ยฉีดแล้วรู้สึก มีพลังเลยอะ
สดชื่นนะ
เข้ามา โห
จากนั้นเราก็ลุยไปที่อุทยานแห่งชาติคลองลานกันต่อเลยแต่เรามาผิดจุดนะครับลายเซ็นไม่ได้อยู่ตรงนี้
เสียงแหบเลยอะไปที่หน้าน้ำตกกันนะคะพอมีลายเซ็นอยู่ตรงไหน ออลงออล่ามันจ้อมันจ้อน้ำมากไว้ใจจริงจ้า เจ็บคอ เหมือนลานกลางเต็นท์เอกชนตลอดแนวกลางริมทานได้เลยอะ
ใช่ใช่ โคตรดีอ่ะ
ถ่ายรูปแบบเท่ๆกันปะ
คนเยอะ
อย่างเงี้ยทำอย่างเงี้ย <laughs> คนอื่นเขาทำแล้วมันเท่มากอะแล้วถ้าเราทำอะ
ก็เท่ไง
ทำเงี้ย
<laughs> พอจอดรถเสร็จแล้วก็มาปั๊มตาประทับแล้วก็เซ็นลายเซ็นนะฮะซึ่งก็ได้มาเป็นที่เรียบร้อย
น้ำตกคลองลานสวยมาก เย้
ต้องบอกว่าน้ำตกคลองลานนี่โคตรสวยโคตรใหญ่โคตรอลังการเลยนะครับใครมีโอกาสมากำแพงเพชรเนี่ยแนะนำให้แวะมาเลยนะฮะจากนั้นแล้วก็ถ่ายรูปกันไปเรื่อยๆแล้วก็เดินทางต่อกันเลย
ดีมากนะครับแล้วก็ได้รูปมาด้วย
ครีมกันแดดมันหลุดไปแล้ว
พอเราจะเดินทางเข้าสู่จังหวัดลำปางฝนก็ตกลงมาก็เลยต้องจอดรถใส่เสื้อกันฝนกันก่อนต้องบอกเลยว่าวิวโคตรดี
ตกปล่อยๆแต่ฟ้าแจ่มมากเลย นี่สิ ภาคเหนือที่ถูกต้อง
ฝนตกได้ประมาณ3นาทีก็หยุดนะครับเราก็เลยต้องแวะปั๊มถอดเสื้อกันฝนเพราะตอนนี้แดดแรงมากๆอากาศร้อนโคตรๆเลยและหลังจากนั้นเราก็มุ่งหน้าตรงไปที่จังหวัดเชียงใหม่กันเลยสุดท้ายเราก็มาถึงที่จังหวัดเชียงใหม่ตอนค่ำๆก็เลยเช็คอินเข้าโรงแรมกัน
ก็เดี๋ยวไกด์ไปติดต่อโรงแรมนะครับมีห้องว่างหรือเปล่านะน่าจะมีนะเข้าไปแล้ว
พอได้ห้องพักก็ขนของเข้าโรงแรมกันเลยวันนี้เราสองคนอยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่และจะเดินทางไปที่อุทยานแห่งชาติออบขานแต่ก่อนอื่นเราก็จะมาถ่ายน้ำมันเครื่องก่อนที่จะเริ่มออกเดินทางกัน
นี่ก็มาถ่ายน้ำมันเครื่องนะฮะใช่ไหม หาร้านแบบสุ่มก็ เจอเฉยเลย
ถ่ายแป๊บเดียวก็เสร็จเรียบร้อยเราก็ออกเดินทางกันเลยออกมาไม่ทันไรก็เป็นอย่างที่เห็น
ล่าสุดฝนตกหนักมาก
เริ่มเม็ดใหญ่แล้ว
ก็เลยจอดใส่เสื้อกันฝนตอนแรกคิดว่าจะรอดแล้วไปได้เรื่อยๆสบายๆแต่ที่ไหนได้ขี่มานิดเดียวฝนตกแรงมากมองอะไรแทบไม่เห็นสุดท้ายไปต่อไม่ไหวก็เลยหาที่พักรอฝนเบาค่อยไปต่อเราสองคนยืนรอไปชั่วโมงเลยกว่าจะเบาลงได้เพราะตอนนี้เนี่ยพายุเข้า
เบาแล้ว เบามาก
เมื่อกี้ตกจนมองข้างหน้าไม่เห็น
แรงมาก
สุดท้ายพอใกล้เข้าถึงอุทยานเนี่ยฝนก็เริ่มตกลงมาแรงอีกครั้ง
อีกประมาณ6 กิโลถึงที่อุทยานนะครับ ถึงแล้วอุทยานแห่งชาติออบขาน
อุทยานแห่งชาติออกขา นเย้
ก่อนเข้าอุทยานก็มาลงชื่อกันนะครับและอุทยานแห่งชาติออบขานเนี่ยก็ไม่เสียค่าบริการเลย
โอ้อาจจะเป็นถนนมาก่อนแต่ว่ามันพัง
เบาๆที่รัก
ใช่
ใจเย็น โอ๊ย กลัว
มันไม่ลื่นไม่ลื่นไม่เหลวไม่เหลวไปได้ไปได้
ดูดิทุกคนน้ำมันแบบแดงอ่ะ
ต้องบอกก่อนนะครับว่ามีเจ้าหน้าที่ดูแลตลอดทั้งทางเข้าและข้างในแล้วก็มีนักท่องเที่ยวเข้าออกอยู่บ้างวันนี้ทางอุทยานก็อนุญาตให้เข้ามาชมได้นะครับและจุดแรกที่เรามาก็คือขอลายเซ็นและตราประทับอุทยานและก็มาลงชื่ออีกรอบเพื่อเข้าไปชมด้านในตอนนี้เราก็จะไปดูช่องหินนะครับแต่ว่าฝนตกไม่หยุดเลยตอนนี้แล้วก็เดินไม่ยากนะครับเพราะบางช่วงนี้ก็เป็นบันไดแต่ว่าถ้ามาตอนฝนตกเนี่ยก็ระวังลื่นกันด้วย
เฮ้ย
อะไร
ปกติมันอยู่ในตู้ปลา
ไอ้ต้นเนี้ยเหรอ เนี่ยนะต้นอะไรวะ
ใครรู้มันคือต้นอะไรคอมเมนต์บอกกันด้วยนะครับเห็นไกด์เคยบอกว่าเห็นอยู่ในตู้ปลา
เหมือนหญ้าอะไรสักอย่างไม่รู้ มันอยู่ในน้ำแต่ว่าตอนนี้มันอยู่บนบก ฮะโห น้ำโคตรแรงอ่ะ
ตอนแรกกะว่าจะมาถ่ายรูปสวยๆแบบคนอื่นเขา แต่พอมาถึงน้ำขึ้นสูงมาก วันนี้ก็เลยอดเลย สุดท้ายก็เดินดูแถวนั้นนิดหน่อย ก่อนจะเดินกลับลงไปสั่งกาแฟกินที่คาเฟ่ของอุทยาน
มันผุด
เออ
มันเวียนเห็นปะ
อ่าทำไมมันหมุนอย่างนั้นวะเห็นตรงเลยเห็นไปนิดนึงอ่ะ
เห็นไหม เห็นปะเห็นปะเห็นปะ คือใต้หินอ่ะมันน่าจะมีร่องเห็นปะ
เออ
น้ำมันใส่เข้าใต้แล้วมันก็ผุดออกเว้ย
อ๋อหมุนเหมือนชักโครกอ่ะ
ถ้าตกลงไปอ่ะ อย่างเงี้ยขึ้นไม่ได้
ไม่น่ารอด
เพราะมันจะเวียนอย่างเงี้ยเวียนอย่างเงี้ย
หัวอันตราย
อย่างเงี้ยเห็นปะเห็นปะ
เออ
ขึ้นอีกแล้ว
พอลงมาถึงข้างล่างเนี่ยก็สั่งกาแฟกิน และที่ร้านน้ำเนี่ยก็มีน้องแมวด้วยนะครับ น่ารักมากเลย ข้างในเนี่ยมีอีกหลายตัว พอพักกันเสร็จเรียบร้อยก็เดินทางกันต่อเลย ซึ่งคืนนี้เราจะไปพักที่จังหวัดตากกันนะครับ
ตอนนี้เวลา 6:17 นาทีนะครับต้องรีบ ใช่ต้องรีบแล้วเพราะว่าเส้นนี้มันค่อนข้างมืดแล้วไม่น่าจะมีไฟนะเคยผ่านมาทีนึง
และเราก็ต้องออกจากเส้นนี้ให้เร็วที่สุดก่อนที่ท้องฟ้าจะมืดเหมือนเราจะเคยผ่านเส้นนี้2-3 รอบแล้วแต่ตอนนั้นยังเป็นตอนกลางวันอยู่ก็เลยไม่เป็นไรและถ้าจำไม่ผิดต้องขึ้นเขาที่คดเคี้ยวถ้าออกจากเส้นนี้ไม่ทันมืดเนี่ยน่าจะหลอนน่าดูสุดท้ายเราก็ออกไม่ทันจริงๆท้องฟ้ามืดซะก่อนระหว่างทางไม่มีไฟไม่เท่าไหร่แต่ก่อนหน้านี้ฝนตกลงมาทำให้ตอนนี้หมอกลงจัดเลยในกล้องอาจจะมองไม่ค่อยเห็นหมอกแต่ของจริงเนี่ยหนาเตอะเราก็เลยต้องค่อยๆขี่ไปเรื่อยๆแต่ก็มีรถสวนไปมาอยู่บ้างสุดท้ายเราก็หลุดออกมาจากโซนภูเขาจนได้
ตอนนี้เราสองคนก็ลงมาถึงที่เถินเรียบร้อยแล้วนะครับผม โอ้ยเอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะ มืดไม่พอหมอกลงอีก ตอนนี้เวลา 4 ทุ่ม 6 นาทีเราถึงที่จังหวัดตากแล้วนะครับ เดี๋ยวรถเหลือหนึ่งน้ำมัน1 ขีดเดี๋ยวเติมน้ำมันแล้วก็เข้าโรงแรมกันนะครับหาอะไรกินต่อ
ตื่นเช้ามาเราก็เก็บของแล้วก็ลุยไปที่อุทยานแห่งชาติตากสินมหาราชกันเลยตอนแรกๆฝนก็ตกเบาๆนะครับแต่จากนั้นเริ่มแรงขึ้นเรื่อยๆเราก็เลยต้องจอดรถใส่เสื้อกันฝนกันอีกแล้วช่วงนี้ก็พายุเข้าแล้วก็อยู่ในช่วงหน้าฝนถ้าใครไม่อยากเปียกก็เตรียมเสื้อกันฝนเวลาไปออกทริปด้วยนะครับสามารถซื้อได้ที่ร้านไรเดอร์89เพราะที่นี่เนี่ยเป็นร้านอุปกรณ์เสริมมอเตอร์ไซค์ครบจบในที่เดียวใครรักในการออกทริปเนี่ยก็สามารถมาช็อปที่นี่ได้ไม่ได้มีแค่เสื้อกันฝนแต่ยังมีที่จับมือถือโมโตเทคที่เราใช้อยู่ซึ่งรุ่นที่เราใช้ก็เป็นรุ่นที่มีกันสั่นจับโทรศัพท์แน่นไม่มีตกปลดล็อกไวใช้สะดวกหยิบมือถือเข้าออกได้อย่างไม่ยุ่งยากสามารถหาซื้อได้ที่ร้านไรเดอร์89ทุกสาขามีหลายแบบให้เลือกด้วยนะครับและร้านไรเดอร์89เนี่ยก็มีถึง6สาขาด้วยกันมีสาขาพหลโยธิน53สาขาบางหว้า89สาขาบางบัวทองสาขาบางพลีสาขาพัทยาและสาขาบางปะอินที่เราช็อปอยู่ตอนนี้และที่ร้านไรเดอร์89ก็ไม่ได้มีแค่เสื้อกันฝนแล้วก็ที่จับโทรศัพท์มือถือยังมีอุปกรณ์เสริมมอเตอร์ไซค์อีกหลายอย่างเลยสามารถเลือกช็อปเลือกแต่งมอเตอร์ไซค์ได้อย่างจุใจหรือว่าถ้าใครสงสัยอะไรก็สามารถปรึกษาพี่พนักงานได้เลยนะครับ
ลมแรงมากเลยหนาวมาก
โอ้ยดีอย่างน้อยมีเสื้อกันฝนไม่งั้นแย่แน่เพราะลมแรง กันลมได้ช่วยได้อยู่ แต่ก็หนาวอยู่ดีมือชาแล้วเนี่ย มือไม่มีอะไรเลย
พอเรามาถึงทางเข้าอุทยานก็จ่ายค่าบริการแล้วก็ปั๊มวันที่นะครับแต่ตาประทับเนี่ยเราไม่ต้องปั๊มเพราะว่าปีก่อนๆเนี่ยเราปั๊มไว้แล้วแล้วเราก็ได้ถามพี่เจ้าหน้าที่นะครับว่าไปดูต้นกระบากยักษ์ได้ไหมพี่เจ้าหน้าที่ก็บอกว่าไปดูไม่ได้นะครับเพราะช่วงนี้ต้นกระบากปิดอยู่เริ่มดูได้อีกทีตอนวันที่1กันยายนก็เลยมาเยี่ยมเจ้าธันวาแต่ว่าฝนตกเจ้าธันวาก็เลยไปหลบในบ้านไม่เห็นเจ้าธันวาเลยทีนี้จากนั้นก็ไปเซ็นลายเซ็นซึ่งปรากฏว่าที่นี่มีลายเซ็นรูปสัตว์ถึง5ลายเซ็นเลยทีเดียวแต่ผมก็ไม่รู้ว่าครบหรือยังมาเรามาถ่ายวิดีโอคู่กับปายสักหน่อย
อะไรวะ
อาดิเทก
ได้ยินเมื่อกี้ผ่านมาได้ยินเสียง เต้นเฉย ถึงแล้วอุทยานแห่งชาติตากสินมหาราช เย้
วิดพื้น
โทษ
วอร์ม
วิดวิดไปเดี๋ยวตอนขึ้นรถไปปวดหลัง
มันดีตรงที่ว่ามันจะไม่มีเหงื่อ
ใช่ใช่มันไม่เหนียวเลยนะแต่มันก็
แต่มันจะเปียก
เปียกอับๆหน่อย
ไปดูจุดชมวิวกันทุกคนแต่ว่ามันเป็นแบบพระอาทิตย์ขึ้นพระอาทิตย์ตกนะอาจจะ
ใช่
ไม่รู้ว่าเห็นไหม
เดี๋ยวเราจะขึ้นไปดูจุดที่ชมพระอาทิตย์ขึ้นพระอาทิตย์ตกนะครับแต่ว่าจุดที่เดินไปอยู่นี่คือจุดชมวิวเฉยๆ
ว้า หนาวเว้ยหนาว เป็น หนึ่งเดียวกับสายลม
เออ หนาว
ช่วยด้วยมีคนเสียสติ หนาวมากหนาวจะเสียสติ
เต้นคลายหนาวกันเสร็จแล้วก็เดินขึ้นไปดูจุดชมวิวพระอาทิตย์ขึ้นพระอาทิตย์ตกซึ่งแน่นอนว่าไม่เห็นอะไรเลยเพราะวันนี้พายุเข้าหนักมากและก็ลมแรงมากด้วย
โอ้โห
ตรงนี้มันดีมันมีอันนี้บัง
ใช่มีต้นไม้อะไรพวกนี้นะ
โอ้เสียงเหมือนคลื่นทะเลเลยเนาะ
เออ แต่แรงกว่าเยอะลม
แรงจัด
อุ้ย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 ลื่นลื่น
ที่อย่าลื่นเอา
ระวัง <laughs> เกือบ
ตอนแรกก็ไม่ลื่นพอเธอบอกลื่นลื่นเลย
เนี่ยลื่น อะไร
เห็นหูหนูขาว
เฮ้ยขึ้นมาได้ไงวะ
ใครกินแล้วมันทิ้งไว้วะหรือมันงอก
นั่นดิ อย่าไปจับมันนะ
เห็ดหูหนู
<laughs> มันขึ้นอย่างนี้เหรอเพิ่งเคยเห็น
โอ้ ต้นนู้นไม่เห็นมีเลยเขากินเสร็จแล้วเขาแอบมาแปะไว้เปล่า
แล้วมันก็งอกต่อนะ
ไม่ได้งอกคือมัน เหมือนมันติดเฉยๆอ่ะ
สปอร์มันมาไอ้สปอร์มาติดตรงนี้ป่ะ เจอเห็ดเฉยเลย
เฮ้ย
พอชมข้างบนเสร็จที่ไม่เห็นอะไรเลยแล้วก็เดินทางกันต่อเลยนะครับซึ่งต้องบอกว่าทริปนี้เป็นทริปที่ชุ่มฉ่ำและก็โคตรเย็นเลยหลังจากที่เราสองคนลงมาจากอุทยานแห่งชาติตากสินมหาราชก็ได้แวะเข้าอุทยานแห่งชาติลานสางเพราะเป็นทางผ่านพอดี
ข้างในมี
ด้านในมีอะไรให้เที่ยวบ้างคะ
อ๋อเซ็นมีลายเซ็นไหมครับ
เดี๋ยวปั๊มแล้วก็ ไปดูน้ำตกมาน้อย มา มา มาเหมือนหมีเลยน่ารัก ไม่มีอาหารนะสิ อันนี้นิ้ว เออ เออ จามใส่ทำไม ชิวใส่แล้วก็ไป
ในที่สุดผ่านไป1ปีเราก็ได้ลายเซ็นเลียงผามาจนได้เพราะว่าปีก่อนเรามาแวะได้แค่ลายเซ็นธรรมดานะครับเพราะว่าพี่คนนี้ไม่อยู่จ่ายเข้าบริการปั๊มตาประทับเซ็นลายเซ็นเสร็จเรียบร้อยแล้วก็เข้าไปข้างในระหว่างทางก็จะมีน้ำตกชั้นต่างๆนะครับอันนี้ก็เป็นน้ำตกผาลาด
เลียงผาไปแม่ ว้าว ไม่เจ้าหน้าที่ขอไปถุงหนึ่ง
อ๋อมีร้านค้าด้วยมีอะไรกินแล้วเรื่องหาตัวเดิมมาแล้ว ระวังสัตว์ข้ามถนนก็ไอตัวนี้แหละที่ข้ามถนน
เออก็ตัวนี้แหละ
เออ
ผอมมากเอว20อ่ะ
<laughs> เอา
หุ่นนางแบบ
เออหมานางแบบอ่ะนู่น เอ้ยไม่ใช่หมาดิเลี้ยงผานางแบบปรูเฮ้ยต้นปรู
เรียก จริงเหรอ
ดูดิปรู ต้นปรู
ปรู ปรู
<laughs> ต้นปรูคืออะไรวะอู้ต้นใหญ่มาก ปรู ปรูปรีเพิ่งเคยได้ยิน
คนคิด อาจจะหมายถึงสูงปรี๊ดปะแต่ว่าแบบ
มันจะ
มันอาจจะเป็นคำพื้นที่แบบสูงแบบเหมือนปาร์ตอะปู
ปูดปาดปื
ปื
ด
ด
แต่อันนี้มันปรู สูงปรูเขาเลยต้นปรู
เคยดูไหมอะทุกคนที่เขาเจออึ่งตัวใหญ่แล้วเขาปื
<laughs>
ดปาด
ปูด
ปืด ปาด
และก่อนที่จะเดินขึ้นไปน้ำตกก็แวะมาซื้อน้ำเปล่าแล้วก็เครื่องดื่มชูกำลังกันสักหน่อยเพราะว่าระยะทางเนี่ยน่าจะไกลพอสมควรเลย
ไอเกิน ซื้อน้ำ อันนี้พกขึ้นไปได้ใช่ไหมครับ
ได้ค่ะ
อันนี้ขึ้นลง ประมาณกี่นาทีเหรอคะขึ้น
ตอนนี้เราเปิดถึงแค่
อ๋อ
น้ำตกลานสางอะค่ะ ขึ้นไปถึงแค่ประมาณ150 เมตร
อ๋อ
อ๋อที่เหลือปิด
ใช่ใช่ค่ะเพราะว่าช่วงที่ผ่านมามันทางมันลบอะค่ะทางมันเขาเรียกอะไรทางมันล้มใช่ค่ะดินถล่ม
อ๋อมันถล่ม อ่า
มาหลายปีแล้วค่ะแล้วตอนนี้เราไม่ได้งบจริงมันจะขึ้นไปถึงประมาณ1,200 เมตร
โอ
ถึงผาเทอะค่ะ
้ ขึ้นอย่างเดียวใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ <laughs> ขึ้นอย่างเดียวค่ะ
โอ้ ขอบคุณครับ
ค่ะ
ขอบคุณนะคะ
เราสามารถขึ้นไปได้แค่น้ำตกลานสางนะครับซึ่งเป็นแค่ชั้นต้นๆเท่านั้น
หาลาดได้
เพราะว่าเส้นทางต่อไปเนี่ยปิดทางเดินเนี่ยก็จะรกๆนิดนึงนะครับ
150 เมตร ที่ไหน
และถ้าฝนตกเนี่ยใครมาก็ต้องระวังลื่นด้วย
ลงได้นะครับข้างล่างตอนแรกนึกว่าลงไม่ได้แต่ว่าระวังด้วย ทางนี้ขึ้นไม่ได้เพราะว่ามันถล่มนะครับที่บอก
พกสเปรย์มาด้วยนะ
น้ำตกลานสาง
สูง 40 เมตรป๊า
โอ้นี่
ด
40 เมตรโอ้สูงมากเลยนะ
โอ
โว้้
ไม่ใช่เล่นๆ
สวย ดูข้างหลังดิ เนี่ยตรงร่องเนี่ย แบบดึกดำบรรพ์อะ
มันเป็นน้ำปะวะ
ไม่น่า
มันเคยเป็นน้ำมาก่อน
น้ำตกลานสางน้ำลึก 1.6 เมตร
โอ้
โอ้ 1.6 เมตร อ๋อประมาณคอ
นี่หัวเขาพอดี
เออประมาณเนี้ยผมอะ
น้ำตกลานสางถือเป็นน้ำตกที่สวยงามเลยนะครับ แต่เสียดายเดินขึ้นไปต่อไม่ได้ และช่วงนี้เหมือนน้ำจะน้อยกว่าปกติ แต่ว่าก็เป็นความสวยงามในอีกรูปแบบหนึ่ง จากนั้นเราก็เดินทางไปที่จังหวัดนครสวรรค์นะครับ พักผ่อนคืนหนึ่งแล้วก็เดินทางกลับบ้านกันในวันต่อไป